สวัสดีค่ะ ที่นี่ณพนา Bistro and Co Nature Space ค่ะ อยู่ที่บ้านไร่ม่วง อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Caffè Sospeso หรือ Suspend Coffee นะคะ มีลูกค้าหลายๆท่านค่ะ แล้วก็มีลูกเพจหลายๆคนเลยถามเรามาว่า Caffè Sospeso คืออะไร แล้ววิธีการทำวิธีการมอบให้หรือวิธีการมารับเนี่ยเป็นยังไงต้นกำเนิดมาจากที่ไหน วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆไปรู้จักกับคำว่า Caffè Sospeso กันค่ะ คำว่า Caffè Sospeso ค่ะ มีกำเนิดมาเมื่อ100 ปีที่แล้วนะคะ ที่เมืองนาโปลีประเทศอิตาลีค่ะ ในกลุ่มคนชนชั้นแรงงานนะคะ ในประเทศที่เหน็บหนาวค่ะ กาแฟร้อนๆสักแก้วก็จะทำให้หัวใจเนี่ยอบอุ่นขึ้นมาได้นะคะ ตอนนั้นค่ะในสมัยนั้นก็คือจะมีกลุ่มคนชั้นแรงงานเนี่ยแหละค่ะ ได้ซื้อกาแฟฝากไว้ให้กับเพื่อนเขาหรือคนข้างหลังค่ะ ให้มารับไปดื่ม ให้หัวใจของเขาเนี่ยได้อบอุ่นขึ้นเช่นเดียวกัน และวัฒนธรรมนี้นะคะ ก็ถูกส่งต่อไปยังประเทศต่างๆในทั่วยุโรปค่ะ และทางร้านเราก็ได้นำวัฒนธรรม Caffè Sospeso นี้นะคะนำมาประยุกต์ใช้กับร้าน ซึ่งนอกเหนือจะเป็นจากการซื้อเครื่องดื่มแล้วเนี่ยยังสามารถซื้อเป็นเมนูอาหารแล้วก็เบเกอรี่ฝากไว้ให้กับคนข้างหลังได้รับประทานด้วยเช่นกันค่ะ และหลายท่านก็คงสงสัยว่า และเมนูเหล่านี้จะถูกส่งต่อให้ใครแล้วใครจะเป็นคนมารับ เดี๋ยวเราตามไปชมข้างในกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆของเรานะคะน้องพนักงานที่ร้านนพนา แล้วมุมนี้นะคะก็คือเป็นมุม Caffè Sospeso หรือ Suspend Coffee นะคะ ที่เห็นพวงกุญแจห้อยอยู่อย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่เป็นกุญแจโรงแรมหรืออะไรนะคะ แต่ว่าเป็นกุญแจที่เป็นเมนูที่ลูกค้านำมาแบ่งปัน แล้วก็มามอบให้กับทางร้าน จะเห็นว่ามีเมนูนี่ค่ะ อย่างเช่นชาพีชก็มีหลากหลายเมนูเลยนะคะ ซึ่ง เป็นตอบคำถามแรกที่ถามว่าแล้วเมนูเหล่านี้ค่ะ ถ้าไม่มีคนนำไปรับเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหน ทางร้านเราค่ะก็จะมีการรวบรวม รายการต่างๆนะคะ ในแต่ละเดือนตั้งแต่วันที่เปิดร้านเดือนพฤษภาเนี่ยเรานำไปมอบให้กับ ชุมชนบ้านไร่ม่วง หมู่ต่างๆนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการแสดงรายการค่ะที่เกิดขึ้นจริง แล้วเราก็นำไปมอบให้นะคะเดือนที่แล้วก็นำไปมอบให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีว่าถ้าเรารับเนี่ยรับยังไง แล้วก็เดี๋ยวเรามอบต่อเนี่ยทำยังไงนะคะ เอาอะไรดี อันนี้ละกันอันนี้อยากกิน ชาพีชนะคะ หยิบพวงกุญแจมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ นำมามอบให้กับน้องๆนะคะ น้องๆก็จะดู
เป็นชาพีชนะคะ
ค่ะ นั่งรอน้องๆทำให้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของอาหารที่เราได้วันนี้กันค่ะ ค่ะ ระหว่างที่รอน้องๆของเราทำเครื่องดื่มให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆภายในร้านดีกว่าค่ะ ว่าร้านเราเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เห็นนะคะว่า mood and tone ร้านของเราทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีเขียว ไม้แล้วก็สีขาวให้อารมณ์บรรยากาศเหมือนแบบมานั่งทานอาหารที่บ้านเพื่อน อยู่ในบรรยากาศสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นมุมไฮไลท์ของที่ร้านเลยนะคะ ที่ใครมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด ก็คือเป็นมุมห้องสมุดไฮไลท์ที่บอกว่าห้ามพลาดเลยอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ค่ะ เตาผิง LED ของเรา มุมนี้นะคะ หน้าหนาวเนี่ยบอกเลยว่าต้องเตรียมชุดมาทำคอนเทนต์มุมนี้ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำมุมที่สำคัญ แล้วก็อันนี้คือเราตั้งใจจริงๆที่อยากจะให้ลูกค้าทุกคนมานะคะ แล้วก็ได้มารับอะไรดีๆ เช่นเดียวกันอีกมุมหนึ่งก็คือจะเป็น โซนหนังสือในห้องสมุดต่างๆค่ะ ก็จะมีหนังสือหลายหมวดหลายประเภทมากมายเลยค่ะ อันนี้เรา พวกหมวดวรรณกรรมหมวดสารคดี ประวัติศาสตร์ หมวดไลฟ์สไตล์ การแต่งบ้าน มีเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ ท่านใดมาก็อย่าลืมมาดูหนังสือมุมนี้นะคะ
ชาพีชเมนู suspend ได้แล้วค่ะ
นี่นะคะเมนู Suspend ของเรา วันนี้เราเลือกเป็นชาพีชนะคะ <laughs> สดชื่นค่ะ ทีนี้ หนึ่งสิ่งนะคะที่เราอยากจะฝากกับลูกค้าทุกคนที่มารับเมนู Suspend ถ้าพอมีกำลัง หรือมีจิตใจที่อยากจะแบ่งปันเมนูต่างๆเหล่านี้ค่ะ ให้กับเพื่อนมนุษย์ร่วมกันเนี่ยได้รับประทานด้วย ทีนี้เรามาดูวิธีการที่เราจะมอบเมนูนี้ให้กับคนอื่นเขาได้ทานด้วยเช่นกัน ในที่ร้านนะคะจะมีเมนูทั้ง อาหารแล้วก็เครื่องดื่มรวมถึงเบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้อยากจะเอาเมนูอะไรแบ่งกับให้คนอื่นเขาได้ทานบ้าง เป็น signature drink ดีกว่าค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทั้งสวยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ มี Sunrise กับ Sunset in นภนา งั้นวันนี้ พี่ขอ ส่งต่อรายการเป็นสตรอเบอรี่มะม่วงโซดาค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็แจ้งกับน้องๆได้เลยว่าเราอยากจะมอบเมนูอะไรส่งต่อให้กับคนอื่น ซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะมีเป็นพวงกุญแจ ติดสติกเกอร์ให้แบบนี้นะคะ เราก็เขียนชื่อแล้วก็เมนูที่เราเนี่ยต้องการจะส่งต่อให้กับคนอื่น เขียนแล้วก็นำไปห้อยที่ป้าย Caffè Sospeso ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็นำมาห้อย ตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็นเมนูที่เรามอบให้คนอื่นแล้วก็เป็นชื่อเรา แบบนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็รอรับใบเสร็จจากน้องๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะออกเป็นบิลรายการเครื่องดื่มที่เราส่งต่อให้กับคนอื่นเนี่ย เป็นชื่อรายการพร้อมกับจำนวนเงินที่ถูกต้องนะคะ เพื่อตรวจเช็คดูแล้วก็ เก็บไว้ได้เลยค่ะใบเสร็จนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากถึงลูกค้าทุกท่านนะคะรวมถึงทุกท่านที่มาเยี่ยมชมร้านณพนาของเราเนี่ยนอกจากที่จะได้มา ทานอาหารอร่อยๆเครื่องดื่มอร่อยๆจากที่ร้านเรานะคะ ก็สามารถมาร่วมกันแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ผ่าน การมอบแบ่งปันอาหารเครื่องดื่มให้กับบุคคลต่างๆนะคะ ผ่านทางร้านเราได้ซึ่งการให้อาหารและเครื่องดื่มค่ะอาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้นะคะ แต่อย่างน้อยก็สามารถเปลี่ยนแปลงหัวใจและก็ความรู้สึกของทั้งผู้ให้และก็ผู้รับได้ค่ะ อย่าลืมมาที่ร้านณพนาของเรานะคะ